ด่วนจังหวัดต่อไปนี้รับมือฝนตกหนักถึงเช้า พรุ่งนี้หนาวมาแล้วใต้รับมือฝนตกต่อเนื่อง ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก เสี่ยงน้ำท่วม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2567 จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าในวันพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้อุณหภูมิขยับลดลง 2-4 องศาเซลเซียส หลายพื้นที่จะมีอากาศเย็นถึงหนาว และคาดว่าจะส่งผลต่อเนื่องหลายวันติดต่อกัน ส่วนในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง พื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย ต้องเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าวันนี้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเป็นฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลาง ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี ระยอง จันทบุรี ตราด ชลบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ และนครศรีธรรมราช โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียง10%ถึง 30%ของพื้นที่เท่านั้นส่วนบริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และนครราชสีมา รวมไปถึงบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งส่วนในช่วงดึกกลุ่มเมฆฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนล่าง กลุ่มฝนดังกล่าวยังเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันตกเข้าสู่ภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกและภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจะเริ่มแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้เมื่อมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามาด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจะส่งผลทำให้ลมหนาวพัดแรงขึ้นและส่งผลทำให้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นพัดเป็นลมตะวันออกและลมทางด้านทิศตะวันตกประสานกันจึงส่งผลทำให้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศทั้งในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกและบริเวณภาคใต้ในวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองและอาจมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปหลังจากนั้นในช่วงเย็นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้ตามโมเดลจะเห็นเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคใต้เพียงภาคเดียวนะคะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงค่ำคืนของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงที่แผ่เข้ามาปกคลุมซึ่งจะเริ่มส่งผลทำให้มีอุณหภูมิลดลง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงส่วนมากทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะเริ่มลดลงประกอบกับมีแนวปะทะของอากาศเตรียมรับมือกับฝนปนหนาว และให้ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยายังคงชี้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ปกคลุมยาวนานต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง โดยมีอากาศเย็นถึงหนาวในบริเวณพื้นราบ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดให้ได้สัมผัส รวมถึงอาจมีทะเลหมอกให้ได้ชื่นชมกันด้วย และคาดว่าจะมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวัง เนื่องจากลมมรสุมยังคงหอบนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรง ประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง เป็นเหตุทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งต่อเนื่องหลายวัน โดยตามประกาศแจ้งเตือนได้ชี้ถึงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากดังนี้ วันที่ 3-4 พฤศจิกายน 2567 บริเวณภาคใต้ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนองและพังงา ส่วนในช่วงวันที่ 5-6 พฤศจิกายน 2567 บริเวณภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ พื้นที่เสี่ยงภัยจึงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้จึงควรเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนเลยทีเดียว ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิก็จะลดลงแบบต่อเนื่องยาวๆ ทำให้มีลักษณะอากาศที่แห้ง และลมแรงอาจส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่าย ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามและเฝ้าระวัง นอกจากนี้จะส่งผลทำให้ฝุ่นละอองและหมอกควันมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้น จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบทางเดินหายใจและสุขภาพ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังและเตรียมตัวรับมือในจุดนี้เอาไว้ด้วย แนวโน้มลักษณะอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ทุกวัน ขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตอย่างต่อเนื่อง แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนล่วงหน้าค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ